การประเมินภาวะโภชนาการ มีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินภาวะสุขภาพของตนเอง ว่ามีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอ้วน เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การเจาะเลือดหาไขมันและน้ำตาลในเลือด การชั่งน้ำหนัก การวัดส่วนสูง การวัดรอบเอว และอื่นๆ ซึ่งวิธีที่ทำได้ง่าย คือการวัดรอบเอว การวัดรอบเอวที่อยู่ในท่ายืน ให้ใช้สายรัดรอบเอวผ่านสะดือ ให้สายวัดแนบกับลำตัว ไม่รัดแน่น และให้ระดับของสายวัดที่วัดรอบเอว วางอยู่ในแนวขนานกับพื้น เส้นรอบเอวที่น้อยกว่าส่วนสูงหาร 2 จะเป็นรอบเอวที่เหมาะสมกับแต่ละคน ตัวอย่างเช่น นางสาวกมีส่วนสูง 168 เซนติเมตร รอบเอวปกติของนางสาวกเท่ากับ 168 หาร 2 หรือเท่ากับ 84 เซนติเมตร หมายความว่านางสาวกจะต้องควบคุมเส้นรอบเอวให้ไม่เกิน 84 เซนติเมตร จึงจะถือว่ามีภาวะโภชนาการที่ดี หากรอบเอวเกินส่วนสูงหาร 2 แปลว่ามีไขมันสะสมในช่องท้องมาก และเป็นโรคอ้วน ลงพุง เสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวาน จึงต้องลดรอบเอวให้น้อยลง การประเมินภาวะโภชนาการมีอีกวิธีหนึ่ง ทำได้โดยการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง และคำนวณหาค่าดัชนีมวลกาย หรือที่เรียกว่า BMI โดยการใช้น้ำหนักหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตร 2 ครั้ง เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราหุ่นดี หรืออ้วน หรือผอม ดูได้จากค่าดัชนีมวลกาย ค่าปกติคือ 18.5 ถึง 22.9 กิโลกรัมต่อตารางเมตร ถ้าน้อยกว่า 18.5 หมายถึงผอม ค่าระหว่าง 23 ถึง 24.9 หมายถึงน้ำหนักเกิน ค่าระหว่าง 25 ถึง 29.9 หมายถึงอ้วนระดับ 1 ถ้าได้ค่าตั้งแต่ 30 ขึ้นไป หมายถึงอ้วนระดับ 2 นั่นคืออ้วนในระดับอันตราย เสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง และเสี่ยงต่อมะเร็ง แล้วเราควรประเมินภาวะโภชนาการของตนเองบ่อยแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับว่าภาวะโภชนาการของเราเป็นอย่างไร เช่น คนที่อยู่ในน้ำหนักเกิน และคนอ้วน ควรประเมินตนเองทุกเดือน ส่วนคนปกติ ควรประเมินตนเองอย่างน้อยทุกๆ 6 เดือน หลักการกินอาหารเพื่อสุขภาพที่ดี อาหารและโภชนาการเพื่อสุขภาพ คือการกินตามข้อกำหนด 9 ข้อ เรียกว่า โภชนะบัญญัติ 9 ประการ มีดังนี้ 1. กินอาหารให้ครบ 6 กลุ่ม แต่ละกลุ่มให้หลากหลายในปริมาณที่แนะนำตามธงโภชนาการ และหมั่นดูแลน้ำหนักตัวและรอบเอว 2. กินข้าวเป็นหลัก เน้นข้าวกล้อง ข้าวขัดสีน้อย สลับกับอาหารประเภทแป้งเป็นบางมื้อ 3. กินปลา ไข่ เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ถั่วเมล็ดแห้ง และผลิตภัณฑ์เป็นประจำ 4. กินผักให้มาก กินผลไม้เป็นประจำและหลากหลายสี หลีกเลี่ยงผลไม้รสหวานจัด 5. ดื่มนมรสจืด และกินอาหารที่เป็นแหล่งแคลเซียมอื่นๆ 6. งดอาหารหวานจัด มันจัด เค็มจัด หากจำเป็นต้องเติมเครื่องปรุงรสเค็มแนะนำให้เลือกใช้เครื่องปรุงรสเค็มที่เสริมไอโอดีน 7. กินอาหารที่สะอาด ปลอดภัย และปรุงสุกใหม่ๆ ไม่กินอาหารสุกๆดิบๆ 8. ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มรสหวาน ชา กาแฟ และน้ำอัดลม 9. งดหรือหลีกเลี่ยงอาหารหมักดอง และเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ปริมาณอาหารที่เหมาะสมที่ควร